ปัญญาพันหลงเวลาคึดไม่ที่ึ้นยากคิดยากเวลาคินไปที่คิดยากหนูอเวลาคดไปที่หลายคิดยากบอลนี่หลาบอกไอ้โดนเนยไอ้โดนบอบออ้นี่นี่ว่าน้องบอกแล้อแม่คอยดูความสำเร็จของเรานี่ ตู้นะคะไอให้คิดยากโุนอย่ายิ้ม่าน้องบอกน้องพูดน่ารักตลกตลกอย่าเห็นอีลาตอนตัวจังเลยเพื่นสวยแท้เอ้ยสามปีครับพี่น้องสามปีเขาสิทเกี้ยวเดียวขึ้นกายพอแล้วพ่อสิพ่ไปยับเล็กใส่ผู้ดังสัมมพาวิสีัวสูงใหญ่มือซ้ำไมยล้านทอละมันอินลี บาทร้อยยีสิบบาทครับกราลังสิขึ้นแล้วได้ีปนองเด้อบานนี้นะครับสิคืนแล้วเดี๋ยวเขาคุมไปสดงมั้งนี่ตัวประพนเสียงองยัแล้วก็ไปน้ำใส่เดวยมือให้ไปใส่บูสเดอร์จอดรถขับแบาดดันมาด้วยหลังน่ะวันนี้ฮแ้วจดรถกับแบงค์มาดดันมาด้วยขัดย

ได้ได้เ๋ยปลาส้งนี่ยังเป็นตีไข่น้ำไอ้นี่และนี่ห้องตะกอนตัวมมนมีไข่ตัวมีตะวัดเออนั่นแหละไข่ทียนตีน้ำสาวอ้อยทุนไหนให้ตีแต่ไม่เอ่อยพมีมันเป็นวันใช่เป็นเป็นสเตดไหมไม่เป็นสลดังระเบิดทาันบ่บ่บเกินสามปี ทะเลนั่นปะทาปีตายิเปลียนเส้นกระปงเจ้าเปม๊เคยเปลียนเส้นกระปงมัอคือเปลี่ยนไก่แต่น้องฝาดมันเปี่ยนกเลยจ้ะอ้ไรวเปีกนไก่ย่ำไก่ตามปลี่ยำจันทใจประเวยป้าเท้ารับพี่น้องมาเนีเขาคุ้มเลยถ้าเสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้วป่อยจะกลับเลยนะ ลูก็กลับกับพ่อจ๋าเลยนั่งรถนอนรถตู้จะได้สบายโอเคจ้ะรถไปทำไารถต้าอ้อยนั่งไปทีไรเปิดแต่ไอ้บู้บู้เฝ้าแต่จ้าเนาะเนาะเนะฮ่าฮคิดอะไรแล้วว่าฟีดปลาตองหัวก็จับกดแล้วจ้าแล้วแล้วก็ต้องมุกกระทุ่งมุกกระทะก็ว่าไปสนุกอ้ายมากเลยค่ะเราเฝ้าจะเฝ้าไปอีกอย่างเพราะเฝ้าเดี๋ยวเาต้องมุกกระทุ่งมุกกระทะเนียนฝ้าแสงบุน่พี่หล่ะเอินไปลองเขากุ้มอัดนี้พอจะพาไปแล้วพี่น้องเขา ทางลงเลยจาเจอกันนะครับโอเค่าเจอกันในกลุ่มนะครับอีกประมานหกเพลงครับอีกประมาณหกเพลงเจอกันในกลุ่มปิดนะครับบายแล้วนะครับบายแล้วเด้อบายค่ะสวัสดีครับสวัสดีป้าออยสวัสดีค่ะสวัสดีย่าหนูสวัสดีค่ะไม่ยมาเสียงบานปาน้ำตางบอเสียงบาจะได้ลาจีดาน้องดดนน้องดดนน้องดดนครับ เออทั้งขอบคุณสวสดีครับ,ค, <c oughs> บครับผมมาะตายครับ